หนึ่งในจตุโลกบาลทั้งสี่
ผู้เป็นใหญ่ในนาคทั้งปวง วันนี้เราจะนำเสนอท้าววิรูปักษ์
ติดตามกันใน
รู้ไปไม่เท่านั้น
รู้ไปไม่เท่านั้น จากคลิปที่แล้วนะครับเราทั้งสองคนนำเสนอองค์หนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ไปแล้วนั่นก็คือท้าวเวสสุวรรณนั่นเองวันนี้นะครับขอมารู้จักจตุโลกบาลอีกองค์หนึ่งองค์ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย
ท้าวเวสสุวรรณ ครับ องค์นี้ปกครองทางทิศตะวันตกหรือทิศปัจจิมนั่นเองครับ
อืมท้าววิรูปักษ์เจ้าแห่งนาคทั้งปวงนาคก็คือเมืองบาดาล
วิรูปักษ์ เหตุใดท้าววิรูปักษ์จึงปกครองเหล่านาคทั้งหลาย สังเกตนะครับที่ผ่านมาเราก็เคยไปในสถานที่ต่างๆ จะสังเกตว่าก็จะมีรูปปั้นของนาค
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบริเวณวิหารก็ดีบันไดก็ดี
ครับแพแก้วต่างๆองค์พระอุโบสถมีนาคเต็มไปหมด
ใช่
เรียกว่าผูกพันกับความเชื่อของพุทธศาสนิกชนก็ดีหรือคติทางฮินดูก็ดีแยกกันไม่ออกเลยนะพี่หนึ่ง
ใช่ ใช่เพราะนาคเนี่ยเป็นตัวแทนแห่งความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง ที่ไหนมีน้ำที่นั่นมีนาค
ครับ พอมีน้ำความอุดมสมบูรณ์ก็บังเกิด
แต่เรื่องราวสำคัญนะครับ มีปรากฏไว้ในพระสูตรอยู่บทหนึ่งนะครับเราเรียกกันว่าบทขันธปริต
ครับ ในพระพุทธศาสนา
กล่าวกันนะครับว่ามีพระภิกษุรูปหนึ่งเนี่ยจำพรรษาใกล้กับบ้านของอนาถปิณฑิกะเศรษฐีครับ แต่ปรากฏว่าถูกงูกัด คราวนี้เนี่ยจะทำอย่างไรล่ะ พระพุทธองค์ก็บอกว่าก็เป็นเพราะว่าพระภิกษุรูปนี้เนี่ยไม่ได้แผ่เมตตาให้กับเหล่านาคจึงถูกงูกัด ฉะนั้นสวดมนต์นะครับที่เรียกว่าขันธปริตเนี่ยก็คือเป็นบทที่เขาเชื่อกันว่าสามารถจะกันในเรื่องของงูสัตว์งูกัดตะขาบนะครับสัตว์มีพิษต่างๆเนี่ยไม่ให้เข้ามารบกวน
ครับ ได้ อืม
เนื่องจากว่านาคเนี่ยนะครับเรียกว่ามีหลายสายด้วยกันตามความเชื่อแม้กระทั่งของอินเดียพระวิษณุหรือพระนารายณ์
อืม
ก็อยู่บนเรียกว่าประทับบนพญาอนันตนาคราช
เห็นในปางนารายณ์บรรทมสินธุ์
ใช่ ฉะนั้นครับคติในเรื่องของท้าววิรูปักษ์เนี่ยที่เป็นท้าวโลกบาลนะที่ปกปักรักษาตรงนี้ก็คือปกปักรักษาหรือประทานในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นาคก็ตัวแทนแห่งน้ำเหมือนกัน
ครับ
สังเกตว่าพิธีกรรมโบราณเขาก็จะมีในเรื่องของการใช้กลองมโหระทึกไงกลองมโหระทึกที่เป็นรูปกบ
เคยเคยเคยกลองมโหระทึก หูมันจะเป็นรูปกบใช่ไหม
ใช่ตัวแทนของความสมบูรณ์
ท้าววิรูปักษ์เช่นเดียวกับเทพจตุโลกบาลองค์อื่นๆนั่นก็คือไม่ได้มีการนับถือกันอยู่ในประเทศไทยเพียงอย่างเดียวนะครับ
ของจีนก็มีเคยไปที่วัดจีนเนาะ
ใช่ อืม
วัดเล่งเน่ยยี่ก็จะมีรูปเขียนของท้าวจตุโลกบาลเนี่ยอยู่ทั้งสองฟากท้าววิรูปักษ์เนี่ยเหมือนกับว่ามือจะถืองูด้านหนึ่งและอีกด้านหนึ่งจะถืออะไรนะ
ครับ คล้ายๆเป็นเหมือนแก้วหรือลูกแก้วอะไรสักอย่าง
ใช่เขาเชื่อกันว่าคือแก้วเนี่ยก็คืออัญมณีนั่นเอง
ใช่ไหมครับนั่น นอกจากนั้นเนี่ยท้าววิรูปักษ์ก็มักจะถูกเขียนอยู่บนบานประตูกลายเป็นทวารบาลคู่กับท้าวเวสสุวรรณสององค์นี้มักจะมาคู่กันนะครับแล้วก็ยังมีประเทศอื่นๆอีกในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ
ของญี่ปุ่นก็มี
ญี่ปุ่นก็มีนะครับท้าวโลกบาลทั้งสี่เวียดนามญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ
เรียกว่าวัฒนธรรมครับแพร่หลายไปทั่วทั่วกัน
พม่า อ่ามี ถูกต้องอย่างเช่นในจีนนะครับผมก็จะ จะเรียกว่ากวางมู่เทียนหวังในญี่ปุ่นมั่งท้าววิรูปักษ์เขาจะเรียกว่าโคโมกุเทง
อืม
นะครับมักจะสร้างเป็นเทวรูปขนาดใหญ่อยู่บริเวณด้านหน้าของอาคารหรือวิหารท้าววิรูปักษ์ถืองูหรือว่านาคแม่ชัดเจนเลยนะว่าท่านเนี่ยเป็นเจ้าแห่งงูนั่นเองเจ้าแห่งนาค
อาถืองู อ่าเจ้าแห่งสายน้ำด้วย
นี่ก็คือเรื่องเล่าของอีกองค์หนึ่งของท้าวจตุโลกบาลหรือว่าท้าวโลกบาลทั้งสี่นะครับนำเสนอไปสององค์ละเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมานำเสนอ
อืม ก็จะนำองค์อื่นๆมานำเสนอนะครับ
ใช่นะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe เอ้ย กด Subscribe ครับ
ใคร
แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะครับ
ฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับรวมทั้งคอนเทนต์อื่นๆนะครับผมในช่องรังสิมันต์ Official ของเรา
ค่ะ
<laughs> นะครับผมวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ